จากความเดิมตอนที่แล้วในเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่ part ที่หนึ่ง น้องๆอาจจะสงสัยว่าความเร่งเนี่ยเกิดขึ้นแค่เฉพาะในแนวแกน x แกน y ใช่ไหม เราถึงจะต้องแตกแรงออกมาในแนวแกน x แกน y เพื่อมาคำนวณในสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ No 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 คำตอบก็คือไม่ใช่จ้ะ ความเร่งนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่เฉพาะในแนวแกน x แกน y ความเร่งนั้นสามารถเกิดขึ้นในแนวแกนเอียงก็ได้ครับ ขอแค่แรงลัพธ์หรือ ซิกมา F นั้นอยู่ในแนวเดียวกับความเร่ง ก็สามารถเข้าสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ได้ด้วยเช่นกัน แต่ PHYSICS ในระดับม.ปลายนั้นจะกำหนดให้ความเร่งอยู่ในแนวแกน x แกน y เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณครับ ดังนั้นทักษะที่จำเป็นในการเรียน PHYSICS เนี่ยนั่นก็คือการมองรูปภาพทั้งหมดออกมาให้อยู่ในรูปสองมิติหรือแกน x แกน y จะทำให้น้องๆวิเคราะห์โจทย์ PHYSICS ได้อย่างง่ายดายครับ เอาล่ะเมื่อน้องๆเข้าใจถึงความสำคัญแล้วเนี่ยเราไปต่อกันเลยดีกว่ากับ I know physics a little ตอนที่สอง แรง มวล และกฎการเคลื่อนที่ part ที่สอง ประเภทของแรง เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของแรงทั้งหมดที่จะอยู่ในบทเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่นะครับ โดยแรงทั้งหมดที่เราจะเรียนกันในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าแรงครับ นั่นก็คือแรงภายนอก น้ำหนัก แรงตึงเชือก แรงตั้งฉาก และก็แรงเสียดทานครับ เราจะมาเริ่มกันที่แรงตัวแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือแรงภายนอก ชื่อมันก็ตามตัวเลยครับ นั่นก็คือแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุไม่ว่าจะเป็นการดึง การดัน การผลัก การยก และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแรงพวกนี้เนี่ยก็อาจจะมาทั้งในรูปแบบของแกน x แกน y หรือว่าแกนเฉียงก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ยกวัตถุขึ้นไปข้างบน ห้า นิวตัน ผลักวัตถุไป ห้า นิวตันตามแนวระดับ ลากวัตถุไป ห้า นิวตันตามแนวระดับหรือแม้กระทั่ง ดึงวัตถุด้วยแรง ห้า นิวตันทำมุม หกสิบ องศากับแนวแกนระดับ ซึ่งก็หมายถึงแกน x ครับ เอาล่ะแรงต่อมาที่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันเนี่ยก็คือน้ำหนักครับ โดยในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาที่เราคุยกันเรื่องน้ำหนักเนี่ยเราก็จะคุยกันในหน่วยกิโลกรัมใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวกระผมเองเนี่ยมีน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับ แต่ในโลกของ PHYSICS แล้วเนี่ยสิ่งที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเราเรียกว่ามวลครับ ส่วนน้ำหนักในโลกของ PHYSICS นั้นจะมีสมการคือ W เท่ากับ เอ็ม จี ครับ โดยน้ำหนักของเรานั้นจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งเกิดจากการนำมวลที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมมาคูณกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ยังจำกันได้ไหมครับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไม่ก็ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วแต่โจทย์จะเมตตาครับ ซึ่งในการคำนวณนั้นทิศทางของน้ำหนักเนี่ยจะมีทิศพุ่งตรงสู่พื้นโลกเสมอครับ ไม่ว่าวัตถุนั้นจะอยู่ในพื้นแบบไหนก็ตาม ดังนั้นในหัวข้อน้ำหนักเนี่ยขอสรุปง่ายๆดังนี้ครับ ขนาดของน้ำหนักเนี่ยก็เป็นไปตามสมการ W เท่ากับ เอ็ม จี ส่วนทิศทางของน้ำหนักก็คือพุ่งตรงสู่พื้นโลกเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นผิวที่มีความชันแบบไหนก็ตามครับ อันดับต่อมาครับแรงตึงเชือกคำอธิบายง่ายๆครับก็คือแรงของเชือกที่ใช้ในการดึงวัตถุโดยทิศทางของแรงนั้นจะมีทิศทางออกจากวัตถุในทิศที่เชือกมันดึงอยู่ การหาขนาดของแรงตึงเชือกนั้นจะต้องใช้จินตนาการสักเล็กน้อยครับการหาแรงตึงเชือกเนี่ยเราจะพิจารณาแรงอื่นๆที่อยู่ในแนวแกนเดียวกับแรงตึงเชือกครับยกตัวอย่างจากภาพนี้ครับมีวัตถุห้อยอยู่กลางอากาศด้วยเชือกเส้นหนึ่งครับโดยวัตถุนั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่ดังนั้นวัตถุจะอยู่ในสภาวะสมดุลครับแรงขึ้นข้างบนจะเท่ากับแรงลงข้างล่างโดยแรงขึ้นข้างบนในภาพนี้นั้นก็คือแรงตึงเชือกส่วนแรงลงข้างล่างในภาพนี้นั้นก็คือน้ำหนักดังนั้นในภาพนี้แรงตึงเชือกจะเท่ากับ เอ็ม จี ครับ แต่ถ้าเกิดจากภาพเดียวกันมีแรงภายนอกอีกตัวหนึ่งกระทำในทิศทางตรงข้ามกับแรงตึงเชือกและอยู่ในทิศเดียวกับน้ำหนักแรงตึงเชือกก็จะเท่ากับ เอ็ม จี บวกกับแรงภายนอกตัวนั้นครับ และในทางกลับกันถ้าเกิดมีแรงภายนอกมากระทำกับวัตถุทิศทางเดียวกับแรงตึงเชือกสมการก็จะกลายเป็นแรงตึงเชือกบวกกับแรงภายนอกเท่ากับ เอ็ม จี ครับ แต่ต้องขอย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าการพิจารณาที่ผ่านมานั้นเป็นการพิจารณากรณีที่วัตถุอยู่ในสภาวะสมดุลนั่นแปลว่าวัตถุนั้นไม่มีความเร่งซึ่งในทาง PHYSICS เราจะเขียนสภาวะสมดุลแบบนี้ว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์หรือก็แปลว่าแรงที่กระทำกับวัตถุนั้นหักล้างกันแล้วเหลือศูนย์หรือไม่มีแรงใดๆมากระทำกับวัตถุเลยครับแต่ถ้าเกิดวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่าเราจะต้องคำนวณหาแรงตึงเชือกด้วยสมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ของเรานั่นเองครับดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพเรามาลองทำโจทย์กันสักข้อหนึ่งดีกว่าครับ ชายคนหนึ่งถือเชือกเบาซึ่งปลายข้างหนึ่งผูกติดกับวัตถุมวลสองกิโลกรัมโดยที่ชายคนนั้นดึงเชือกขึ้นข้างบนด้วยความเร่งห้าเมตรต่อวินาทีกำลังสองจงหาแรงตึงเชือกครับจากโจทย์นั้นจะบอกเราว่าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งในทิศทางขึ้นข้างบนครับดังนั้นในข้อนี้เนี่ยเราจะพิจารณาโดยเฉพาะแกน y โดยวัตถุอยู่ในสภาวะไม่สมดุลครับเราจึงต้องคำนวณโจทย์ในข้อนี้ด้วยสมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับในข้อนี้เนี่ยเราจะแทนซิกมา F ด้วย T ลบ เอ็ม จี ครับเนื่องจากเราทราบว่าแรงตึงเชือกนั้นมีค่ามากกว่าน้ำหนักและทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนด้วยความเร่งจากนั้นเมื่อเราแทนตัวเลขทั้งหมดลงในสมการแล้วเราจะได้แรงตึงเชือกเท่ากับสามสิบนิวตันครับ ดังนั้นในเรื่องแรงตึงเชือกเนี่ยผมจะขอสรุปเอาไว้ในสไลด์หน้านี้ครับผม จากนั้นเรามาต่อกันดีกว่ากับแรงตัวที่สี่ของเรานั่นก็คือแรงตั้งฉากครับ แรงตั้งฉากหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเป็นแรงที่เกิดจากการที่วัตถุชิ้นหนึ่งกดทับกับพื้นหรือวัตถุอีกชิ้นหนึ่งแล้วพื้นหรือวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนั้นเนี่ยเกิดแรงสะท้อนกลับขึ้นมาในทิศทางตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัสถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆออกเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นตอนที่น้องไปชกกับกำแพงแล้วเกิดอาการเจ็บมือขึ้นมาเหมือนกำแพงมันชกมือเรากลับนั่นก็เป็นตัวอย่างของแรงตั้งฉากครับแต่พอน้องชกกำแพงด้วยความแรงที่เบาลงความรู้สึกที่สะท้อนกลับมาก็จะเบาลงจนเหมือนไม่รู้สึกเลยซึ่งนั่นก็สามารถอธิบายแรงตั้งฉากได้ว่า วัตถุชิ้นหนึ่งส่งแรงไปที่พื้นหรือวัตถุอีกชิ้นหนึ่งมากเท่าไหร่แรงตั้งฉากก็จะสะท้อนกลับมาด้วยแรงที่มากเท่ากันครับส่งแรงมากได้แรงกลับคืนมามากส่งแรงน้อยได้แรงกลับคืนมาน้อยครับเพื่อให้เห็นภาพครับจะขอยกตัวอย่างจากภาพนี้ครับวัตถุมวล m วางอยู่ที่พื้นส่งแรง เอ็ม จี หรือว่าน้ำหนักของเราลงสู่พื้นโลกตัวพื้นเองที่ได้แรง เอ็ม จี เข้ามาเนี่ยก็เลยสะท้อนแรงกลับขึ้นไปด้วยค่าเท่ากับ เอ็ม จี เช่นกันครับโดยมีทิศทางตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัสระหว่างวัตถุกับพื้นโลกครับส่วนอีกภาพหนึ่งครับวัตถุถูกแรง F กดให้ติดอยู่กับผนังจนวัตถุหยุดนิ่งอยู่กับที่ครับในกรณีนี้เนี่ยวัตถุได้รับแรง F อัดเข้าไปที่ผนังเลยทำให้ผนังเนี่ยสะท้อนแรงตั้งฉากกลับออกมาด้วยค่า F เท่ากันครับเอาละในเรื่องแรงตั้งฉากเนี่ยผมขอสรุปไว้ดังสไลด์นี้ครับ แรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงที่มีไว้สำหรับการต้านทานการเคลื่อนที่ครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดแรงเสียดทานมีค่ามากเนี่ยการเคลื่อนที่ก็จะเป็นไปอย่างยากลำบากครับแรงเสียดทานนั้นจะเกิดขึ้นที่ผิวสัมผัสระหว่างวัตถุที่เคลื่อนที่กับพื้นโดยมีทิศทางสวนทางกับการเคลื่อนที่ครับขนาดของแรงเสียดทานเนี่ยจะถูกนิยามด้วยสมการ F เท่ากับ มิว เอ็น ครับไอตัวนี้อ่านว่ามิวนะครับซึ่งตัวมิวก็มีชื่อภาษาไทยคือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับโดยเป็นค่าที่ใช้ในการอธิบายว่าพื้นผิวที่วัตถุนั้นสัมผัสอยู่เนี่ยจะทำให้เกิดแรงเสียดทานขึ้นมากเท่าไหร่ครับ ทั้งนี้เนี่ยแรงเสียดทานถูกแบ่งออกมาเป็นสองประเภทครับนั่นก็คือแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานสถิตจะมีตัวย่อคือ F และก็ตัวห้อย S ครับซึ่งย่อมาจากคำว่า static ที่แปลเป็นไทยคือสถิตหรือก็คือหยุดนิ่งอยู่กับที่นั่นแหละครับโดยแรงเสียดทานสถิตนี้จะมีหน้าที่ในการต้านทานไม่ให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ซึ่งถ้าเกิดเราอยากทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะต้องใส่แรงมากกว่าแรงเสียดทานสถิตของวัตถุครับวัตถุถึงจะเกิดการเคลื่อนที่ซึ่งพอวัตถุนั้นเริ่มเคลื่อนที่ไปได้แล้วเนี่ยแรงเสียดทานจะเปลี่ยนจากแรงเสียดทานสถิตกลายไปเป็นแรงเสียดทานจลน์ครับซึ่งมีตัวย่อก็คือ F ห้อยด้วยตัว K เล็กที่ย่อมาจากคำว่า kinetic ที่แปลว่าจลน์ หรือว่ากำลังเคลื่อนที่อยู่นั่นเองครับโดยแรงเสียดทานจลน์นี้จะมีความสามารถในการต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุในขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ซึ่งแตกต่างจากแรงเสียดทานสถิตครับเอาล่ะทีนี้ผมจะสรุปความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ดังภาพนี้ครับจากฝั่งซ้ายของกราฟครับน้องๆจะพบว่าแรงเสียดทานสถิตเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงที่เราใส่ให้กับวัตถุซึ่งทำให้วัตถุนั้นไม่เกิดการเคลื่อนที่แต่ถ้าเกิดเราใส่แรงให้กับวัตถุนั้นมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงค่าสูงสุดของแรงเสียดทานสถิตเนี่ยแรงเสียดทานสถิตจะเปลี่ยนไปเป็นแรงเสียดทานจลน์ซึ่งมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนิดหน่อยครับ ฟู่เหนื่อยกันไหมครับในที่สุดเราก็เรียนกันจนครบห้าแรงที่จำเป็นในการทำข้อสอบกันแล้วครับและในที่สุดเราก็มาถึงช่วงที่ผมชอบมากที่สุดในการทำคลิปสอน PHYSICS ครับ เรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับ จงหาขนาดของแรงที่ทำให้วัตถุมวล สิบ กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ โดยที่สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม อันดับแรกในการทำโจทย์ครับ เราจะต้องใช้ความรู้ที่เรามีทั้งหมดในเรื่องแรงเนี่ยวาดลงไปในภาพของโจทย์ครับ เริ่มต้นที่แรง F ที่ทำมุม สามสิบ องศากับแนวแกน x เราก็แตกออกมาเป็นแรงในแนวแกน x กับแกน y จากนั้นก็มีน้ำหนัก เอ็ม จี ที่มีทิศลงสู่พื้นโลก แรงปฏิกิริยาตั้งฉากพุ่งขึ้นข้างบนและสุดท้ายแรง F ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาดังนั้นแรงเสียดทานก็ต้องไปทางซ้ายครับ เอาละพอวาดภาพเสร็จแล้วเนี่ยภาพในการตีโจทย์จะเริ่มง่ายขึ้นครับ ต่อมาเราก็ต้องพิจารณาว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือเปล่า ซึ่งโจทย์ได้บอกเราว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ ดังนั้นเป็นการเคลื่อนที่แบบไม่มีความเร่ง ซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ ครับ ทำให้การคำนวณในโจทย์นี้นั้นเป็นการคำนวณแบบซ้ายเท่ากับขวาบนเท่ากับล่างครับ ดังนั้นก็จะตั้งสมการออกมาได้ดังนี้ครับ ซ้ายเท่ากับขวาเนี่ยก็คือ F cos theta จะเท่ากับ mu n ส่วนบนเท่ากับล่างจะเท่ากับ F sin theta บวก n เท่ากับ mg ครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการใช้ความรู้ความสามารถที่มีทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยในการแก้สมการหาตัวแปร F ครับ โดยเริ่มจากการพิจารณาแรงในแนวแกน y เพื่อหาค่า n ออกมาให้ได้ครับ จากนั้นนำค่า n ที่ได้ไปแทนค่าในอีกสมการหนึ่ง ก็จะสามารถแก้สมการหาค่า f ได้ครับ ซึ่งจะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ นิวตันครับสำหรับการแก้สมการเนี่ยให้น้องๆกด pause ไล่ดูอย่างช้าๆทีละบรรทัดนะครับ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็จับจุดได้เองครับ สำหรับข้อถัดไปเนี่ยผมจะขอใช้คำว่า proud to present เป็นพิเศษ โดยจากภาพครับเชือกจะทำการดึงวัตถุขึ้นไปด้วยความเร่งเท่ากับ g ส่วนสอง จงหาความตึงในเส้นเชือก โดยข้อนี้ให้ตอบติดตัวแปรเอาไว้ครับ ทีนี้เราจะเริ่มการวาดภาพแรงทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุครับเริ่มกันที่แรงตึงเชือกที่ทำมุมเซตากับวัตถุให้แตกแรงออกมาครับ จากนั้นก็น้ำหนักที่มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ทิศทางพุ่งลงสู่พื้นโลก อันดับต่อมาก็มาดูกันว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือไม่ ซึ่งข้อนี้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับ g ส่วนสอง ทิศทางขึ้นข้างบนครับ ดังนั้นสมการที่ใช้ก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ในทิศทางแกน y นะ โดย ซิกมา F เราจะตั้งสมการล้อไปกับทิศทางของการเคลื่อนที่ ดังนั้นเราจะเอาแรงทิศทางขึ้นข้างบนลบด้วยแรงทิศทางลงข้างล่างครับ โดยเราจะตั้งสมการได้ดังนี้ครับ T sin เซตาบวก T sin เซตาลบกับ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ โดยที่ A นั้นเราจะแทนด้วย G ส่วนสอง จากนั้นให้เราแก้สมการโดยเหลือตัว T ไว้ค่าเดียวครับ โดยคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ สาม เอ็ม จี หารด้วย สี่ sin เซตาครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อสุดท้ายครับ วัตถุมวล สอง กิโลกรัม วางบนพื้นเอียงทำมุม สามสิบ องศากับแนวราบ ถ้ากำหนดค่าสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานเท่ากับ ศูนย์จุดหก จงหาแรงน้อยสุดที่จะดึงวัตถุนี้ไปตามพื้นเอียงครับ เอาละสำหรับโจทย์ข้อพื้นเอียงเนี่ยขอให้น้องตั้งใจอย่างถึงที่สุดนะครับ ในการทำโจทย์ข้อพื้นเอียงนั้น เราจะปรับมุมมองแกน x แกน y ของเราเนี่ยให้อยู่ในแนวเดียวกับวัตถุครับ โดยเริ่มที่น้ำหนักของวัตถุครับจะมีทิศทางพุ่งลงสู่พื้นโลกตามที่เราเข้าใจกัน แต่ให้เราลองสังเกตทิศทางของน้ำหนักที่ทำมุมกับพื้นเอียงครับ เราจะพบว่ามันมีภาพคล้ายกับสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมุมที่น้ำหนักทำกับพื้นเอียง จะต้องรวมกับพื้นเอียงได้ค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นน้ำหนักจะทำมุมกับพื้นเอียงอยู่ที่ หกสิบ องศาครับ เมื่อได้ภาพดังนี้แล้วเราจะทำการแตกแรงของน้ำหนักออกมาให้อยู่ในแนวแกนเอียงครับ อย่าเพิ่งแตกสลายไปก่อนนะครับ ต่อมามันจะเริ่มง่ายขึ้น ต่อมาก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากทิศทางตั้งฉากกับพื้นเอียง โดยมีแรงดึงวัตถุขึ้นไปตามทิศทางของพื้นเอียง ดังนั้นจะต้องมีแรงเสียดทานในทิศทางตรงกันข้ามด้วยครับ เอาละทีนี้เราวาดภาพกันเสร็จแล้วครับ พอจินตนาการแกน x แกน y ใหม่ของเราออกไหมครับ ต่อมาเรามาพิจารณากันว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร่งหรือไม่ โดยจากโจทย์นั้นจะบอกแล้วว่าวัตถุนั้นยังไม่ได้เคลื่อนที่ครับ เขาแค่อยากรู้ว่าต้องใช้แรงเท่าไหร่วัตถุถึงจะเริ่มเคลื่อนที่ ดังนั้นสมการก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์ซ้ายเท่ากับขวาบนเท่ากับล่าง ทั้งในแนวแกน x และแกน y ครับ จากนั้นเราก็แค่ตั้งสมการในแนวแกน x กับแนวแกน y แล้วแก้สมการหาค่า f แบบง่ายๆครับ เนื่องจากว่าโจทย์ค่อนข้างให้ตัวแปรมาครบถ้วนอยู่แล้ว ซึ่งคำตอบในข้อนี้นั้นจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดสี่ นิวตันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับบทที่มีชื่อว่าแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่ part ที่สอง เอ่อ อันที่จริงผมเคยบอกเอาไว้ว่าบทนี้จะต้องสั้นนิดเดียวแต่ว่า มันอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องลง detail หลายๆอย่างเพื่อให้น้องเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันครับ ส่วนใน part หน้าเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันเน้นๆเกี่ยวกับการทำโจทย์เรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่ใน part ที่มีชื่อว่าระบบของกฎการเคลื่อนที่ครับ และสุดท้ายนี้ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปที่ผมทำเนี่ยก็อยากจะขอแรงในการกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่อง I Know Physics a Little ด้วยครับ ถ้ายังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ